สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความและก็ได้หยิบยก เอาปกคลิปทางด้านของช่องมอโด ที่ทำปกคลิปที่ว่าจะทันไหมลุงพลเร่งหาซื้อที่ดินมีโฉนดแปลงที่หนึ่งหาหลายที่ก่อนตัดสินใจศึกษาราคาญาติ FC แนะนำมา ป้าบุหลันยังได้โพสต์ข้อความเดียวว่า อีฉันยินดีด้วยถ้าเชพลจะซื้อที่ที่มีโฉนด29ไร่ได้จริงๆอย่างไรเสียมันก็เป็นหลักประกันให้เด็กๆหากพ่อแม่ติดคุก เพราะฆ่าน้องตายจริงๆตามคำพิพากษา เด็กสองคนก็ยังพอมีที่ซุกหัว หากไม่มีญาติฝ่ายไหนจะรับเลี้ยงแต่ถ้ามีสมบัติติดตัวไว้ พวกวิภาคงกระโจนเข้าใส่รักหลานปานจะแหกตูดดมขึ้นมาทีเดียว ทั้งที่ตอนยังเล็กที่ต้องเลี้ยง ต้องช่วยพ่อแม่ที่ไม่มีปัญญาจ่ายค่านมหลาบโพเหมาเต็มๆยายสมควรล้วนๆ ตาชาญมัวแต่เมา เด็กสองคนไม่เคยไปว่ายายไม่เคยสนใจยายจะโดนตาด่ายังไง เด็กสองคนเล่นเกมยิงกันอย่างเดียว ทว่าอีฉันติงนิดเดียวเพราะเห็นแก่เด็ก เขามีชีวิตทุกวันนี้เพราะติดเกมอินเทอร์เน็ตจะไปซื้อที่ในป่าน้ำไฟไม่พร้อมแบบนี้ ลูกเทวดาของคุณจะอยู่ได้หรอ ขนาดวังเยี่ยมใกล้ปืนเทียงยังอยู่ไม่ได้บ่นร้อนต้องให้ FC ส่งแอร์ฟรีมาให้ติดตั้ง แล้วบ้านป่าไร่มันแบบนี้เทวดาน้อยสองตัวจะอยู่ได้หรือจะลงแดงตายก่อนไหมไม่ได้เล่นเกม พ่อกับแม่กับไพ่ของพ่อกับแม่ มีคนหนึ่งอวบอวบวันเกิดเขาอวยว่าให้มีตัวเล็ก พอเห็นรูปพุงป่องเดาได้ว่าท้องแล้ว พวยถึงพูดเรื่องตัวเล็กถ้าจะไปรอคลอดที่ฟินแลนด์ ไม่เคยสนใจ จะสั่งสอนให้เป็นผู้เป็นคน วันๆเอาแต่อวยจนเสียคน มันจะอยู่ได้ไหมแบบนี้ เดี๋ยวก็เดือดร้อน FC จ่ายให้ ขยันทำคอนเทนต์ อีฉันก็จะขยันฉีกหน้ากาก ตลกไหมบอกยูทูบเบอร์ว่าไม่มีเงินแต่ทำคอนเทนต์ดูบ้านติดถนนลาดยางหลายไร่ชีวิตมีความจริงบ้างไหม มอดอสมพรชัยพลกวงสุดๆมอดอคงไม่ลืมนะว่าอะไรพวยแต่นไว้บ้าง หุหุมันไม่ใช่ความลับนักหรอก เขี่ยนาทีได้อย่าพยองสักวันจะโดนเทเอง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถ้าแพ้คดีขึ้นมาสมบัติพวกนี้จะต้องถูกยึดด้วยใช่ไหมคะป้าแต่ดูแล้วน่าจะเป็นคอนเทนต์ซะมากกว่า จะไปซื้อที่ป่าอ้อยสร้างบ้านฟังดูแปลกๆ ถ้าโดนคดีติดคุกเพราะทำน้องคงไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่ามีคนเคยกล่าวไว้ เคลียร์เงินในบัญชีที่เปิดร่วมกันมาก่อนค่อยไปคอดยาวๆเอ๊ะหรือว่าเงินนั้นย่อยสลายแล้ว มอดอรวยที่รวยทางทำไมไม่เอาไปอยู่ด้วยเนาะ ช่องมอดอนี่ไม่โอเคแล้วนะคนดีๆที่ไหนจะมาอวยมาติดตามมาเป็นกุญสือให้กับคนเนรคุณคนจำเลยคดีฆ่าเด็ก คุณเอาความรู้ความสามารถ มาช่วยเหลือคนแบบนี้หรอ มันน่าช่วยตรงไหนพวกวัวลืมทีนหรือเป็นคนประเภทเดียวกันถึงหลับหูหลับตาอวยคนแบบนี้ ตอนนี้ต้องเดินตามมอดอขีดเส้นให้เพราะไม่เหลือใครแล้ว คู่นี้แหละคู่สุดท้าย สุดท้ายก็ต้องขายมาจ่ายผู้สูญเสีย ความถูกต้องคงไม่สำคัญกว่าปากท้องและเงินล้านในบัญชี เอาที่สบายครับวันๆสนใจคดีดีกว่านะ ฮ่าฮ่าเอาโอนไว FC ผู้ใจดีทั้งหลาย เงินที่หามาได้ง่ายๆไม่ต้องลงแรงอะไรมากมายทำนิ่งเก็บงำความแค้นไว้ได้ ได้โอกาสก็จัดซะหมูกระเด็น เขาคงคิดว่ามาก่อนไข่ปูทางมาดีๆอยู่ๆพวกหานี่มาทำให้เสียขบวนเสียภาพพจน์หมดคงกัดฟันมาตั้งแต่พวกวงแหวนจนไอ้อ้วน FC รีบโอนให้ไวๆถ้าสุดท้ายศาลตัดสินว่าผิดที่มีโฉนดก็ไม่เหลือสิคะโดนยึดเป็นค่าเสียหายให้กับผู้สูญเสีย มีเงินเยอะจังสมมุตินะสมมุติถ้าไอ้ลิ้วล้อที่ใกล้ชิดและรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างของไอ้คังคกกับนางกิ้งก่าเป็นสายลับนะ บันเทิงละทีนี้ข้อมูลแน่นเลยล่ะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจดังเพจสถานบันเทิงกันต่อนะคะ โดยเพจสถานบันเทิงได้มีการโพสต์บันทึกหมายกำหนดตารางนัดสืบพยานคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง 1013/2564 คดีน้องชมพู่ โจทก์พนักงานอัยการนำสืบพยาน 62 ปาก โจทก์ร่วมผู้เสียหายนำสืบพยาน 2 ปาก รวมทั้งสิ้น 16 นัด 1 นัดเท่ากับภาคเช้าและภาคบ่ายเต็มวันรายละเอียดดังนี้ วันที่ 30 มิถุนายน 2565 วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 วันที่ 9 สิงหาคม 2565 วันที่ 10 สิงหาคม 2565 วันที่ 11 สิงหาคม 2565 วันที่ 1 กันยายน 2565 วันที่ 2 กันยายน 2565 วันที่ 27 กันยายน 2565 วันที่ 28 กันยายน 2565 วันที่ 29 กันยายน 2565 วันที่ 11 ตุลาคม 2565 วันที่ 12 ตุลาคม 2565 วันที่ 18 ตุลาคม 2565 วันที่ 19 ตุลาคม 2565 วันที่ 25 ตุลาคม 2565 และวันที่ 26 ตุลาคม 2565 จำเลยที่ 1 จำเลยที่ 2 นำสืบพยาน 27 ปาก รวมทั้งสิ้น 7 นัดครึ่ง ครึ่งนัดเท่ากับภาคเช้าหรือภาคบ่ายหรือครึ่งวัน รายละเอียดดังนี้ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 วันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 วันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 วันที่ 6 ธันวาคม 2565 วันที่ 7 ธันวาคม 2565 ครึ่งนัดภาคเช้า สถานบันเทิงด้วยความเคารพ